สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆ จักหน่อยพี่น้อง กับบรรยากาศแดดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บรรยากาศ ผู้ใดเข้ามาก็แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง ทีนี้ก็ท่งไฮ่ท่งนาก็เบิดข้าว
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้อง พาพี่พาน้องไป คุณนายจะพาป้าลุงไปไส
มีกบบ่จักแถวนี้ กบหลายได้แต่เก่านะ สิไปหาหน่อไม้พี่น้อง หาขุดกบ อันไปกินกับตำบักถั่วปีบ่ อยากกินบักถั่วปี อ้าว คือล่มแท้ แต่ไส เฮ้อ ฮูกบแล้วขนาดน่ะ ไส โอ้ย ปลาซิวพลอยดี เดี๋ยวไปเบิดเลย
โอ้ย เขียดอันนั้นนะแม่
มีกบ กบมันว่าสิเข้าตำขี้ตมกับเขาได้ ไปต่อพี่น้อง ไปหาหน่อไม้ มื้อนี้ก็มาแต่หาหน่อไม้ เฮาก็สิลงวัดเวินคูนพี่น้อง เอาของฝากจากพี่สาวทางฝั่งไทย พี่หรือคุณแม่ <laughs> แม่จากทางไทย ทางแม่ แม่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้ หากะฮอดพี่น้อง หลายมื้อ เพิ่นฝากหลายมื้อแล้ว หากะฮอด ไป ใส่หมวกเพิ่นก็ เฮ้อ คิดหยัง
มาขอ กบปลาลูก
บ่มีจ้อยตอนนี้นะ
มาข่อยสิขุด
ตอนนี้ ผู้มานั่นน่ะบักเคิ่นพุ้น
หาเบิ่งแม่ครับพ่อ
ขุดเลย ขุดเลยนี่ ออกดิ ออกดิ ออกดิ
<laughs>
เออ มันจะดื้อเลย เขา ใส่เบ็ดกบไปแล้ว
เขียดกับบ่เข้าบ่
คุดของพี่คือกับเห็น
บ่มีดอกค่ะ ฮู้นี่ก็บ่มีดอกค่ะ
เออ ยังไงอยู่แล้วเนาะ
ผู้ใหญ่แต่
แบบนี้คือ เสียงของ มันคือแล้วนะ
ผู้นี้ได้บ่คือ
เออมีหรือบ่มี
มี มี
โอ้ สวะซะคือซะหน่อย
ไม่เกี่ยวกับเบิดอีก
เตี้ย เตี้ย
เตี้ยห้าง
เตี้ยไหม
เกี่ยวความ เอาเจ้า
เขาเจ้า เบิดแล้ว ไปบ่ต้องขุดหลากหลาย
บ่มี
พอแล้ว ฮูมันสิมีมันต้องเกลี้ยงกว่านี้ไหม ใส่อีกแล้ว
เพิ่นขี้โม้กับลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
เอ้ย ขามันน่ะเนย
กลนกบไปนำ หาหน่อไม้ไปนำมื้อนี้ ป๊าด โอ้โห
ขากบนะ
กูบ่กล้ากินดอกนั่นน่ะนะ
ขาใหญ่
เนยๆ เฮาบ่กล้ากินดอกเนาะลอย
เนี่ย มันโต มันหายโตไปเลยเนย
โอ้ย ขา ยกเอาหมดนา
เออ สิย่านอีหยังซ้ำกบนี่นะ ถุงตกออกมาเลยใส่ถุงไว้เด้อ
ได้เลยเนย
ตา เบิ่ง ลาบกากินเบิ่ง
เนย กบหาย เนย เนย จะออกมาแล้ว จะออกมาแล้ว เนย เนย จะออกมาแล้วเนย เดี๋ยวตามมา เนย จกอะไรวะ
จกเอา จกเอา กบใหญ่อยู่บ่ เอาเงิน มันตึกดอก
อ้าว ใช่ ป๊าดเถอะ
เกือบเพื่อนเบิด
ใช่ ป๊าดโถ มาหาหน่อไม้หรือมาหาหยังนี่
เขาจะได้กินกับปี้บักถั่วอีหลีเด้ <laughs> ปี้บักถั่ว ตำบักถั่วปี้กบอีหลีเด้ดอก
เออ ได้ตัวหนึ่งได้สองตัวละ
สองตัว
ของไผเห็นนี่ ของไผเห็นนี่ น้องตะลีเห็น
เดี๋ยวของหัว
หุบห้วยนะ
นี่เด้หัวนี่
เนยของแม่ก็มีรุ่นอยู่ลุ่มของแม่
เหรอ ไหน
มีอยู่
นี่หน่อย เดี๋ยวจะได้
นี่ ห้าสี่ตา
ได้
เออเชื่อคุณหลีดพี่
เด้อสิเอาตัวนี้ก่อน มันหลักเขา
มี
นี่เนื้อให้หุ่น มันหลัก
เป็นหูกระปูลังแข็งบ่
เหมือนกบดังแทงบ่
โอ้ยมันหลักเขาจะมีช่วงกันใช้เบ็ด
มันดู จะคืออะไรจังหู้เว้ยแต่ ถ้าคนนี้จะ
ของมีแต่จีบหลีเลย มีบ่เนาะ
ให้ตา ตามันตื้อเต็ม
มันเห็นท้องตามัน พี่นี่หูกบหูเขียนลายเนาะ
เนี่ยเราเบิ่งดูเขาเฮา
ป้าคือสิกบเผาเนาะ
คือสิกบเฒ่า
ป้าคือหูมัน
ใช่ค่ะ
เกี่ยงขนาด
เออเรียบร้อยเลยกบเฒ่า
เยี่ยมคุบเลยนะมันสิก็ตา ใช้ได้จากอันใดล่ะ เลี้ยงหน่อไม้พี่น้อง สิพอแกงบ่
จักสิได้บ่เรื่องว่าไกลถิ่น
คุณพ่อแม่ค่ะ
ไปกระตาน
นี่
เขาสิพอได้แกงอยู่เสียงก็จะหาทางหลุม
บัวติ ได้แนงยาวๆนะหั่นน่ะเอาเข้าไปแล้ว
ได้
เด่นตัวนี้บอกมันบอกเอาออกแล้ว ได้พี่น้องแนงหนึ่ง อะไรลูก นี่สองอันที่ดาวนี่สองแนง
นี่คือมี
พี่น้องแนงหน่อไม้
อันนี้
ได้เทิงๆอ่ะ
ต้องเฮิงๆเนาะจะเห็นเนาะ
จึ้งซึ้งอ่ะ
ซึ่งแล้วมันก็สิออกมาจุดๆเออแนว
นี่เทิงเทิงเทิง เอาตัวนี้มันพันตายด้วยนี่เห็นไหม โอ้
มันได้อยู่เทียงหน้าคนนี้
เอาเชียมาไม่จับหน่อไม้
เล่นนะนี่
โอ้ย
คือดาวเลย
นี่ ที่วงกลางกอครับ
หายจ่อย
มาแล้วแค่นี้เห็นอยู่ใช่ไหม
หน่อไม้ใหญ่หน่อไม้น้อยก็เอาให้หมด แนวนี้มันหากินยากเลยพี่น้อง เขี่ยยังไวๆอยู่พี่น้องเอ้ย
ออกมาดีๆเดี๋ยวมัน
เบิดแล้ว
พี่น้อง
สองอัน
บ่ได้หากาย
เข้ามาหาซอยกันก็ยัง ซั่นแหละบ่ได้กิน
นี่
พอได้แกงพี่น้องเอ้ย บ่ได้อันใหญ่ดอกอันน้อยๆ
คุณหลีคุณเห็นไหม เราไปหาคุณหลีกัน บ่แม่นเลย ไปหาคุณหลี
ไป คุณหลีน่ะสิตาไม่ดี
ไป
พุ้นไปทางพุ้น ไส น้องหลี
เห็นนอน มันเห็นบ่หลี เราเห็นนอนหั่นน่ะ
น้องแนง
อยู่มากิน
ทำไมคุณนายหานอนนะคะ
ตกแล้ว
คุณนายสอนใหม่ไว้บ่ สนุกคุกเลย
ออกมาเลยพี่
ฟ้ามาหมดเขาป่า
หมุนเข้าไปหยัง เปียกๆ นี่บ่มีบ่นี่ นางเฮานอน
เนี่ย แบบเนี้ย เนี่ย เอาไปขอของค่ะ
ปูนไปเอาก่อน เอาก่อน เป็นหัวอยู่พี่น้อง
ถ้าหนังถ่ายให้หมดลากหินก่อน
โอ้ ปลาแล่นสนั่นอยู่แถวหลืบหินนะ ปลาค่อแล่นแซวๆ อยู่
ลงไปก่อน ลงไปก่อน
อ๋อ คาบงูเห่าบ่เนาะ แม่นแล้วนี่ ใช่ ได้อยู่ ลงจากแนงเลย บุพี่น้อง เอ้า น้ำเกาะหมวกเพิ่นน่ะ เอาลงมาในข้างเกเรอยู่นี่
แป๊บนึง
โอ้ย ตั้งข้าง ข้างก็ไปบ่ได้
อ่ะ ไป อ่ะ คุณเนย หนูช่วยพ่อหน่อยคุณหนู
เอาออกไปนอกไว้
เนย เดี๋ยวแม่สิหาก่อน
ก็ไม่
โอ้ย ดังขวดเลย
บ่มีไผเข้ามาจักก่อน บ่มีหน่อบ่
นี่
ตายแล้ว ยัง
อ่ะ คุณเนยขา คุณเนย อ่ะ
เอาแม่เขียนเด้
อ้าว นี่เขียนที่แม่ ที่แม่นี่แหละ
เนี่ย
เอาแน่แม่เนย เอาแม่นะ
เขียนที่แม่ อีแม่นี่แหละ
เอามา บ่เห็นหน่อมันตาย แม่เห็นหน่อ
พี่น้อง โหนหมากหิน น้ำไหลหลอมเดียว
ตกซะ นี่ ชอบเกินไม่ต้นทางเฮา
มายืนดู สิถ่ายอันนี้มาถือขัดเกาะขัดเกาะดู เอาหวังได้ว่า เนาะ แป๊บนึง แป๊บนึง โอ้โห อ้าว ไป
นี่พี่น้อง ทำไม เอาถ่ายแม่ผู้เดียวก็ได้
อ้าว อ้าว บ่เคยมาเห็นญาติยัง ผมไปหาเล่นน้ำเฉย
โอ้ย หลีกลูกแล้ว ญาติเลย มา
ต้องถ่ายมุมใดวะ ดีๆ ดีๆ ยืนดีๆ
โอ้ย ไปนั่ง
พี่มาพี่มา
<laughs> ตกน้ำลงไปเดี๋ยวเปียกมันยอด
ไป
ไปความ
ไปความไปคุณ ความไปคุณไป
เอาเนาะ เน่า เน่าอัน
เนาะ
เนาะ ไม่ใช่อะ
ไปพี่น้อง
ไปเลยเลย กูจะไปทางไหนเลย อย่าได้ซื้อเนี่ยเพื่อก็ได้
เอามา โอ้ย มันก็จะเป็นตาย้านบ่ได้บ่ เนาะ เนาะ
โอ้ย เลย กูบ่กล้าไป
อ้าว ไต่ก็ย่วงปับไปแล้วแล้ว โอ้
อีน้อยยังเก่งคือว่าไป
อ้าว
เนยเนยค่อยๆ ได้แม่ย่าน
โดดลงเลย โดดความเลย
โอ้ย ดาวเสียวมันตกปากสิเห็น ปากมันสิเห็น มันก็แห้งแล้ว
อ้าว
โอ้ย ย่านนี่ใส่
<laughs> ยังเศร้าเมื่อย เพิ่นได้อีหยังก็คือสากว่าหมู่แท้พี่น้อง จะเฮ็ดอิหยัง เขาเอาไปแล้วพี่น้อง เขาเอาไปแล้ว
ได้นอน
ใช่
ครับป้าเลยค่ะ เติมเสียมเลย
อันนี้ คือซับมันหมุนแท้
มันเหลือ ให้ปอกอันนี้เนาะ เจ้าบ่
หักหัก
แม่เจ้าว่าแม่ปอกอันนี้แม่
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คนอื่นค่ะลูก
คนอื่นบ่พอ
ได้เหมือนกัน
ไปกลับขึ้นเมือ
อ่ะ หนักได้ค่ะ อยู่ที่เขาเกาะนะ เขาเกาะฮัก
คุณเนย คุณทำไมคุณนักเลงจังเลยลูก
นักเลงอีหลีได้เนี่ย
คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
นักเลงเกินไป เห็นว่าก็ได้
เอาหมดหรือยังเนี่ย
เอา นี่จะถือถุงยาง
โอ้ย บ่ถือก็อย่า ปะมันโลด
ไปๆ ย่างๆ ไปย่าง
เอาแต่ตัวเองก็ยังเกือบจะไม่รอดแล้วน้องเนย ได้เต็มมืออันเนี้ยอยู่แมงหน่อไม้ไฟป่า โอ้ สิกินหยังเด็กๆ เอ้ย สิกินหยัง
กินแกงหน่อไม้
เออ นั่นแหละ เพราะว่าจะกินอันอื่นก็ไม่มีเงินซื้อให้กินหรอก
มาค่ะคุณเนยค่ะ
น้อยเดียว
จ้า คุณเนยกินเลยค่ะ นี่พี่น้อง โอ้ หน่อบักใหญ่นี่ ใครเห็นนี่คะ เอาเสียมมาให้แม่สิ
อ้าว
ป้า พี่น้องเต็มกะต่าเลย
เต็มกะต่าแล้ว
นะคะ กับลูกสาวนี่ ลูกสาวนี่ก็นั่งสตีตะหมาดซะ
โอ้ย ก็น่าจะใส่
ป้าด
ยังกว่ากินหัวเฮาอยู่แหละ
ได้จ้ะ
ตะปะตึด ตะปะตึด ตะปะตึด
เอามือออก เอามือออก
เอาจ้ะ ไม้ไผ่ป่ามาแล้วค่ะ
ป้าดโธ่ คุณหลีดมานี่หน่อยสิ
พอได้แหนงอันนี้พี่น้อง
ตกอีกแล้วอันนี้
งามอีหลีเด้อนี่ ป้าดโธ่พี่น้อง คือมางามแท้
ถือมึงดูเนย ถือมึงดู
นี่
นี่ สะออนมากเลย
นี่ไงแม่ เอาไม่หมดเลยนะ
นี่ นี่ จุ
ม่อนก็ได้ นี่
แม่
จ้าลูก
จับแม่
ตกอีกวันหนึ่งนะจัง
แม่จีดับ
เขินเอ้ย เขิน เถียงไฮ่เถียงนา ตอนนี้ก็เมื่อยแฮง บ่ทันกินข้าวเช้า ตอนนี้ก็สิเข้า 11 โมงแล้ว โอ้ย ยาวไปหน่อย ย่างจนบ่อยากฮอด
คุณคำพอง คุณมาทำไม
มาเล่นน่ะ
ฮะ
มาเล่นน่ะ
มาเล่น
เธอไหนเราฟังน่ะ
มันโง่ โง่อีกป่ะ
เมื่อยพี่น้อง สภาพ โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว ยาวยาว ยาวหนักมากเลย ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ย ไป 3 ชั่วโมงมื้อนี้ หาหน่อไม้ 3 ชั่วโมงเต็มๆ ได้เต็มตา ตะบิดก็เต็มพี่น้องเนี่ย พันย่างมา จักไปทางใดเบิด เหลือเท่านี้
ได้เฮ็ดเพีย
นั่นแหละพี่น้อง ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนหลายๆ